เอ่อมูลนิธิที่คิดว่าจะเอาเงินไปช่วยนะครับ ก็คือมูลนิธิพระดาบส
ฮะ
เป็นมูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์ครับก็ก็จะให้โอกาสกับคนที่ขาดโอกาส
นี่ครับ
ขาดแคลนทุนทรัพย์ แล้วก็ไม่มีไม่มีอาชีพอะครับ ได้เข้าไปฝึก ก็จะเป็นเขาเขาจะฝึกเป็นช่างทุกอย่าง ช่างยนต์ ช่างไม้ ช่างอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมนี่เห็นไหมโอ้โครงการของเขานะครับเพื่อในหลวงเลยนะฮะ
ก็ <laughs> ครับ
เข้ามูลนิธิของสมเด็จพระเทพรัตน์เกี่ยวกับโครงการ ปรับเปลี่ยนรูปหน้าและกะโหลกศีรษะสำหรับน้องๆที่เกิดมาแล้วปากแบ่งเพดานโหว่แล้วก็
อ๋อ
ตาหายไปข้างอะไรอย่างเงี้ยฮะคือทราบมาว่าเวลาการผ่าตัดของแต่ละคนเนี่ย ผ่าตัดครั้งเดียวไม่หายบางคนต้องถึงสามครั้งสี่ครั้งก็ต้องใช้เงินเยอะด้วย
ครับ
ครับผม
ไปช่วยเหลือกับเด็กๆอ่าเด็กๆที่ ขาดโอกาสทางด้านการศึกษาผมเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตเนาะถ้าเกิดเขาได้การศึกษาที่ดีก็จะมีสังคมที่ดีแล้วก็พร้อมจะกลับมาพัฒนาสังคมให้มันดีต่อไปก็อยากจะช่วยเรื่องการศึกษาครับ
ถ้าพูดถึงผมเนี่ยต้องพูดถึงเสียงดนตรีด้วย
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าผมเนี่ยครับหล่ออย่างเดียวไม่พอต้องต้องคารมดีด้วย
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วก็ตอนที่ผมไปอ่าตอนที่ผมอยู่พิจิตรนะครับ แล้วก็มีวงดนตรีที่โรงเรียนที่เขาเล่นเล่นกันอยู่แล้วพอดีว่าเขาจะไปประกวด ผมก็เลยไปเห็นว่าจริง ๆ แล้วครับตอนที่เขาไปประกวดเนี่ยเขาต้องยืมเครื่องดนตรีจากอย่างเครื่องเป่าจากมาอีกโรงเรียนหนึ่งกลองจากโรงเรียนหนึ่งแล้วก็กีตาร์จากโรงเรียนหนึ่งอะไรเงี้ยครับคือยืมกันไปยืมกันมาก็ชำรุดชำรุดด้วยอะไร
ครับ
แต่ว่าผมเห็นแล้วว่าเอ่อเด็ก
อ๋อ
ๆ แต่ละคนเนี่ยเขามีความตั้งใจแล้วมีความสามารถจริง ๆ แต่เขาขาดเรื่องอุปกรณ์ไป
อ๋
นี่ไงสิ่งนี้นะครับเลยอยากให้อยากให้พวกเขาได้ได้มีอุปกรณ์ขึ้นมา เพื่อจะทำเสียงเพลงดีๆ เพื่อจะส่งต่อความรักไปเรื่อยๆ
โอ้
ถ้าผมได้ล้านหนึ่งนะครับผมก็เอ่อคงคงคิดว่าอยากจะแบ่งเงินไว้เป็นสองส่วนนะครับก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเอาไปอ่าช่วยเหลือเกี่ยวกับมูลนิธิที่เกี่ยวกับเด็กหน่อยนะครับผมก็เอ่ออย่างอาจจะเอาไปช่วยในส่วนที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับอย่างพวกอุปกรณ์ที่ขาดเหลือหรือว่ายาอะไรก็ตามนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าเอ่อในเมื่อเราเราได้มาทำบุญแล้วเนี่ยผมก็เลยอยากจะชวนแฟนคลับมาทำบุญด้วยกันนะฮะก็คิดว่า อาจจะอาจจะมีการทำอะไรเพื่อเป็นการต่อยอดนะครับ ก็อย่างเช่นอาจจะแบ่งเงินอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็เอามาทำเสื้อนะฮะแล้วก็นำมาขายแล้วก็ขายตรงนี้เนี่ยเพื่อให้อ่าถ้าแฟนคลับของผม หรือว่าของใครก็ตามนะฮะมาร่วมทำบุญด้วยกันได้นะครับ แล้วก็เอ่อนำรายได้เนี่ยมันก็จะเป็นเงินที่งอกเงยออกมา แล้วก็นำไปช่วยเหลือองค์กรอื่นๆได้อีกอะไรอย่างนี้คิดว่าประมาณนี้ครับ